พูดถึงธรรมชาตินะฮะจะพูดธรรมชาติของใครของมนุษย์ แล้วก็ของอะไรครับสังคม มีสามคำที่จะต้องทำความเข้าใจคำแรกคือคำว่าธรรมชาติ เรามาทำความเข้าใจคำนี้ซะก่อน ธรรมชาติคืออะไร นะครับ310เลคเชอร์ตามด้วยนะครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกห้องค่อยเจอหน้าผมนะครับว่าหล่อขนาดไหนนะครับผมนะครับ ห้อง309แถวหน้าพยายามจ้องฟันอาจารย์อยู่นะครับผมนะครับผม แต่แจ้งห้อง310ให้ทราบว่า นิสิตที่อยู่ห้อง309ไม่มีโอกาสได้จ้องฟันอาจารย์หรอกนะครับเพราะว่าอาจารย์ฟันหลอนะครับไม่มีฟัน มีแต่เหงือกนะครับผมนะครับ เสียใจด้วยนะครับผม นะ คำแรกที่เราจะพูดถึงทำความเข้าใจในประเด็นมันจะมี3คำคำว่าธรรมชาติคำว่ามนุษย์กับคำว่าสังคม นะครับ เข้าใจธรรมชาติ ถ้าพูดถึงธรรมชาติ มีคำสองคำ คือคำว่าธรรมะ บวกกับคำว่าชาติ ใช่ไหม สองคำ ธรรมะคืออะไร สมัยเรียนมาตั้งแต่เกิดมาจำได้ธรรมะคือคุณากร ใช่ป่ะ เขาว่าอย่างนั้นเหรอ ชาติคืออะไรประเทศเหรอนะ ถ้าพูดถึงธรรมะมีคนอธิบายไว้มากมายเยอะแยะนะครับผมให้นิยาม ชอบคำนิยามของท่านพุทธทาสภิกขุ ไม่ใช่ชอบนะเห็นด้วย และพิสูจน์แล้วก็เห็นว่าเป็นจริง แล้วก็ เป็นคำนิยามที่ สอดคล้องกับพจนานุกรมด้วย ถ้าพูดถึงธรรมะ คืออะไร ธรรมะนี่คือความเป็นปกติ ถ้าพูดถึงความเป็นปกติ คุณคงเข้าใจคำว่าความเป็นปกตินะครับ ทบทวนตัวเองสิเป็นปกติไหมครับ เป็นปกติหรือเปล่าครับ เป็นปกตินี่คือเป็นอะไร เป็นปกติ เป็นปกติความเป็นปกติ ความเป็นจริง แล้วก็เป็นความจริงด้วยเป็นจริงด้วย ธรรมะ เป็นความเป็นจริงความเป็นปกติ ชาติคืออะไร ลงมาข้างล่างไม่ได้ไปทางนี้ก็แล้วกันนะครับผม ชาติก็คือการกำเนิด หรือการเกิด พอรวมสองคำนี้อะไรครับ ก็จะได้ความหมายอะไรครับ ธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นจริงและก็เป็น ปกติ ผมเงียบผมเลคเชอร์อยู่นะครับทุกคนเลคเชอร์ตามด้วยนะครับอย่ามัวแต่จิ้มโทรศัพท์อยู่นะครับ เดี๋ยวเลิกแล้ว ค่อยนัดหมายกันนะครับจะไปร้านไหนดีนะครับผมชวนผมด้วยนะครับ เกิดขึ้นพบเห็นเป็นจริง เกิดขึ้นพบเห็นเป็นจริง และ เป็นปกติ นี่คืออะไรครับนี่คือธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติ ตะวันตกดิน เกิดอะไรขึ้นครับ มืด ตะวันโผล่ขึ้นมาทำไมครับ ขอโทษครับอย่าใช้คำว่าสว่างครับแจ้งครับ เพราะอะไรครับสว่างนั้นชื่อแม่ผมครับ นะฮะ ยายหว่างนะครับ ชื่อสว่างแม่ผมนะครับ ตะวันโผล่ขึ้นก็สว่างตะวันตกดินก็มืดใช่ไหมครับ นี่คือความจริง นี่คือความเป็นปกติ แล้วตะวันมันโผล่ขึ้นทางทิศไหนครับ ตะวันออกแล้วมันตกทางทิศไหน ตะวันตกนี่คือความจริง นี่คือความเป็นปกติ นี่คืออะไรนี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติ เป็นจริงเป็นปกติ เป็นอะไรครับ เป็นกฎ กฎ กฎมีดอชดา กฎ เป็นกฎ เป็นกฎอะไรกฎเกณฑ์เป็นกฎเกณฑ์นะ เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติเป็นกฎเกณฑ์ ไม่ต้องพิสูจน์ อย่าไปพิสูจน์ให้เสียเวลา เพราะมันเป็นอะไรครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นปกติและเป็นจริงไม่ต้องไปพิสูจน์ ลักษณะแบบนี้ความจริงแบบนี้เขาเรียกกันว่ากฎ เคยได้ยินใช่ไหมฮะ เป็นไปตามกฎกฎอะไรครับ กฎของธรรมชาติ กฎธรรมชาติ ร่องความกดอากาศ สูง จากประเทศจีนแผ่ลงมาทาง ประเทศไทย ภาคผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาสารคามขอนแก่น ร้อยเอ็ดอุบล ยโส ตอบได้เลยเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น อากาศเย็นหนาว ร่องกดอากาศสูง ความกดอากาศสูงอุณหภูมิต่ำเห็นไหม ทำไมหนาว มันเป็นเรื่องอะไรครับธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นความจริง นี่คืออะไรนี่คือกฎ นี่คือกฎของธรรมชาติ เป็นกฎ เพราะฉะนั้นธรรมชาติเป็นจริงเป็นกฎ เป็นกฎ R เป็นกฎ ราคาสูง P คือราคา Q คือ ปริมาณ เห็นไหม Quality Price ราคาสูง ปริมาณ ต่ำ ถ้า P แดง เปลี่ยนแปลงต่ำลง Q จะเปลี่ยนแปลง ในปริมาณที่เป็นไงครับ สูงขึ้นอันนี้ Q แดง P กับ Q นี่คืออะไร นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างราคากับปริมาณความต้องการของ ผู้ซื้อ หรือที่เราเรียกว่า demand เคยได้ยินใช่ไหม demand ภาษาไทยเรียกอะไรครับอุปสงค์ อุปสงค์ demand อุปทาน supply demand demand คืออะไรคือความต้องการของผู้ซื้อที่มีต่อสินค้าหรือบริการชนิดใดชนิดหนึ่งตามราคาที่เป็นอยู่ในขณะนั้น โดยธรรมชาติเป็นยังไง โดยธรรมชาติถ้าราคาสูง ปริมาณความต้องการของผู้ซื้อหรือ demand จะทำไมครับ ต่ำ ถ้าราคาเปลี่ยนแปลงต่ำลง Q จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางตรงกันข้ามกับราคาเสมอ นี่คืออะไรครับ นี่คือ Law of demand Law of demand Law of demand คืออะไร คือกฎของอุปสงค์ เราพูดถึงกฎคืออะไร กฎคือ สิ่งที่ว่าด้วยความเป็นจริงเป็นจริงในธรรมชาติ ธรรมชาติก็มีกฎของธรรมชาติในสังคมก็มีกฎของสังคม มนุษย์ก็มีกฎของมนุษย์ เขาให้ผมคุยเรื่องอะไร ธรรมชาติของมนุษย์กับสังคม วันนี้เราคุยธรรมชาติเข้าใจนะครับ ธรรมชาติ นะครับ เป็นเรื่อง ที่สามารถ พิสูจน์ได้ อธิบายได้ เป็นความจริงเกิดขึ้นเป็นจริงเป็นกฎไม่ต้องพิสูจน์แต่ถ้าต้องพิสูจน์ต้องทำไมครับ แต่ถ้าต้องพิสูจน์ เขาไม่เรียกว่ากฎ ถ้าเรื่องธรรมชาติมีธรรมชาติ หลาย หลักธรรมชาติ ในทางสังคมหลายอย่างต้องพิสูจน์ ไม่ใช่ทางสังคมหรือทางกายภาพก็เหมือนกันต้องพิสูจน์นะ ถ้าพิสูจน์ พอพิสูจน์ได้ผลออกมาเขาไม่เรียกกฎแล้ว ถ้าพิสูจน์ออกมาก็ เขาบอกว่าบางอย่างต้องพิสูจน์เช่นหลักการ มีหลักการว่าไง หลักการ เส้นตรงเส้นหนึ่ง AB เส้นตรงนะครับ ดูให้ตรงก็แล้วกัน AB เส้นตรงเส้นหนึ่ง AB ตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง CD CD คือเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง หลักการมีเส้นตรงกี่เส้นครับ สองเส้นคือ AB กับ CD AB ตั้งอยู่บน CD ถามว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ ทำมุมอะไรกัน เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเส้นตรงสองเส้นนี้ทำมุมอะไรกันว่านะครับผมเพลงเขาร้องนะสมัยก่อน เกิดไม่ทันนะครับเพลงนี้เขาร้องตั้งแต่สมัยผมอยู่มัธยม นะครับ ปี2510กว่านะครับผม ดูหน้าตาจะตกใจนะครับห้อง309ห้อง310แล้วไปนะครับผมเนอะ เป็นไปได้เลยนะครับผมนะอายุไม่มากหรอกครับผมนะครับ56 ขวบนะครับผมนะครับผม เส้นตรงสองเส้น AB ตั้งอยู่บน CD ถามว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ทำมุมอะไรกัน มันทำให้เกิดมุมอะไรมันทำให้เกิดมุมประชิด มุมประชิดทำให้เกิดมุม